สวัสดีครับนี่เราจะมาแคสเกมเออ DFBHD นะครับ d a t a f o r c b l a c k ้าด Down นะฮะเกมนี้ก็ออกมาได้ไม่นานตั้ง3ามปีครับ3ปีก่อนนะฮะออกมาได้ประมาณนั้นเมื่อน,นานแล้วนะตั้งแต่ผมปากอยากเห็นว่ารูปเป็นยังไงไปดูกันเลยผมให้ไปเลยคะแนนอะ คะแนนเรื่องภาพความสวยงามผมให้ไปเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเหมือนจริงกว่าเบนฟิลสามประมาณประมาณเอ่กินขาดอ่ะเกมเนี้ยเกมเนี้ยเหมือนกว่าเบนฟิลสามกินขาดเลยล่ะโรเจอร์ดชแมนครับเลยครับหนึ่งนัด มาแล้วอันน no ี้ก็เป็นด่านแรกครับมากร์ดเบรกดาวนะฮะมิชชั่นวันเลยไอ้ด่านแรกอะไยง่ายๆเป็นด่านแรกของเกมนี้เลยด่านนี้จะมีให้เลือยุกด้วยกัน3ด่านนะถ้าลองเล่นดูจะเห็นเป็น3ด่านนะฮะ ในแผนที่อะไรที่อยู่สีเหลืองๆนะครับคือเรากาลังถูกยิงนะฮะโดยทิศทางนั้นนะถ้าส,สีเหลืองไหนกะพิบที่ไหนเราจะโดนเราจะโดนโจมตีที่นั้นโอชิตโอชิต<ว><น>เอามันลงเลย R.P.G b i t เบอยู่ที่ความแม่นยำของเราด้วยนะในสายตานะ เรื่องโอ oh, oh, oh ชิตโอชิตอ๋อหนามึนเลยกูฉากการบูร่างฐานผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันอยู่ไกลนะอยู่ไกลมากเห็นอย่างมดเนี่ยเหมือนมดเลยอ่ะนั่นครับอยู่ลูกสุดลูกหูรุดตาของคาไร มองแทบไม่เห็นเลยนะครับนี้อ้าอยู่ได้ยิงก็ไปครัยิงก็ไปแปงแปงแปงแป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  แบงแบงตูมข ah. <c oughs> ี่ทะลักตงตงตอ่าอพวกมดทั้งหลายโอโอโอ้โอ้โอโอ sorry โอ้ยหอควันขึ้นผมลงได้ยังอยากจะบูแล้วอยากจะบูแล้วเกมนี้การวิ่งของพระเอกเกมนี้นะฮะเป็นการวิ่งที่หล่อมากนะคือวิ่งแล้วแบบย้ม ยิ้มเต่ยิมวา่ายิ้มอยู่ฮะนะพี่เอกจะเป็นคนที่ยิ้มนะแล้วก็ใจเย็นในกับการต่อสู้นะฮะดูการยิงของเขานะฮะแล้วก็ดูการเปลี่ยนแม็กเป็นการเปลี่ยนแม็กที่เก่งมากเป็นการเปลี่ยนแม็กที่ไม่มีชีวิตเลยไม่มีชีวิตชีวากันเลย เนี่โอชิดก้าวก้าวก้าเก้าไม่แม่นเลยกูอืมไปเลยดอกหนึ่งโอเคเคี่ะเป็นไงครับพี่เอกเก่งเก่งปะล่ะ ดูการฟันฟันนี่โหดเหี้ยมลนะนี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเกมไหนก็มีอาบัดวันการฟันของพี่เอกเกมนี้อะไงจิ้นแหลมสร้างวะเนี่ยโอ้โหไปเลยลูกไปเลยฮ่าอ๋ออ๋เมื่อไรที่กูได้ถือปืนหนักแล้วก็ อย่าหวังว่าจะรอดเลยตอนนี้เรามาอยู่บนฮอกันแล้วนะฮะเราต้องเราจะมายิงไอ้พวกก้างสิไอ้พวกก้างตัวดำที่ปากีสถานกันดีกว่ากูเห็นนะเฟย์เอ๋โอ้โอ้โอสัใจอ่ะโอ้อ้อ้ ตายซะมึงฝึกมันไปไหนกันหมดตายตายตายอ๋ออ๋อพี่จีอ๋อบุ้มฮ่กูบอกแล้วไงไม่ได้ที่กูปืนถือปืนหนักมึงไม่รอดหรอกมึงไม่รอดสายตากูไปได้หรอกเอ๊ะ ไม่ตายฮะโอ้สุดยอดเลยเอ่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 โฮชิตเอ่สอร,ร์รีผมขอโทษ บางอาดักบางอาดักไอพวกดำกเรากำลังบินมาที่40องศานะ92องศา37ลิตรดานะตอนนี้เรากำลังบินมาอยู่ที่ตะเวลานี้นะเวลานี้เอ่อ ไหนวะ20นาฬิกาบ้ม <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะบินวนดูนะว่าที่นี่ปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยหรือยังในบริเวณนี้นะฮะเราจะบินวนขบวนรถของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสถานการณ์จะอ่าะขับยังไงเนี่ยเอออยู่ด้านขวาเลยอไล h กับเลฟ f

เย่เย่เยดบุมบุมว้าฮ่าฮ่าวู้สไตไอวอยิงไปยิงไปเข้าไปอาวีเจไอวีเจไอฮ่าออะในหมู่บ้านนี้นะอย่ายิงนะอย่ายิงเป็นอันเด็ดขาดไม่งั้นคุณอาจจะแพ้ได้นะในมิชชั่นนี้ We echo we echo dalika dalika Bouh Habité ici dans les ca dalika